มาเริ่มกันเลยนะคะ เพื่อนๆก็แล้วก็ นึ่งนะคะ นึ่งถั่วลันเตานะคะ แล้วก็นึ่งมันนะคะ แล้วก็ ต้มถั่วเลนทิลนะคะ ถั่วเลนทิลเม็ดเล็กน้องเอาให้ดู แบบนี้นะคะ เป็นโปรตีนให้เรานะคะ โอเค เดี๋ยวทุกอย่างสุกแล้วก็กลับมาดูกันนะคะ มันสุกแล้วนกก็เอามาบดนะคะ แบบนี้นะคะ บดมัน ไม่ต้องละเอียดมากก็ได้ เอาแบบที่เราชอบนะคะ อันนี้คือมันอย่างเดียวนะคะ ก็บด บดไปนะคะ จนกว่าเราจะแบบ พอใจอะค่ะ นกพอแล้วแค่นี้นะเดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมอย่างอื่นกัน ค่ะ เห็นไหมคะว่าอันเนี้ยนกก็ใส่ อะไรนะ ถั่วเลนทิลนะคะ กับถั่วลันเตาลงไปผสมกันนะคะ ถั่วเลนทิลนะคะ เวลา ก่อนจะใส่เนี่ย เราต้อง กรองเอาน้ำออกก่อนนะคะ เอาแต่เนื้อของถั่วเลนทิลนะคะ ใส่ลงไป แล้วก็เดี๋ยวนกก็จะเอาส่วนผสมตรงนี้นะคะ ก็คือมีกระเทียมรากผักชี แล้วก็ต้นหอม แล้วก็หอมหั่นซอยไว้นะคะ นกก็จะเอา4อย่างนี้นะคะ ใส่ลงไปด้วย นกใส่ผักชีด้วยนะคะ แล้วก็เติมเกลือนะคะ ตามชอบเลยนะคะ เติมเกลือ แล้วก็เติมพริกไทยนะคะ เอาแบบที่เราชอบเลยค่ะ โอเค เดี๋ยวกลับมาดูกันใหม่นะคะ ก็ขาดไม่ได้เลยนะคะ คือเครื่องแกงอินเดียนะคะ เป็นผงๆนะคะ แกงอินเดียนะคะ ชอบเผ็ดมากเผ็ดน้อยก็แล้วแต่ชอบนะคะ เดี๋ยวกลับมาดูกันใหม่ นกใส่ผงกระเทียมด้วยนะคะ โอเค ส่วนผสมในนี้นะคะเพื่อนๆ มี อัลมอนด์บดนะคะ แล้วก็มีผง กระเทียมนะคะ แล้วก็มีเกลือนิดหน่อยนะคะ แล้วก็ เอาทุกอย่างนะคะ เอาที่เราทำเนี่ย เมื่อกี้เนี่ยที่เราทำเนี่ยนะคะ มาปั้นนะคะ ปั้นแบบนี้นะคะ เราก็ใส่ลงไปในนี้เลย ใส่ลงไปในนี้นะคะ ปั้นสวยๆหน่อย เสร็จแล้วเราก็จะไปใส่เครื่องแอร์ฟรายไว้นะคะ ทุกอย่างสุกหมดแล้วนะคะ ก็ไม่นานค่ะ แป๊บเดียว แค่ให้เหลืองนะคะ ใส่ให้ทั่วๆแบบนี้นะคะ ได้3อันแล้ว โอเค นกจะมาทำต่อนะ ปั้นกลมๆนะคะ แล้วก็แบะลงแบบนี้ โอเค ให้แบนหน่อย จะได้สุกง่าย ใส่ให้ทั่วๆเลยนะคะ โอเค ได้4อันแล้วนะคะ จะทำต่ออีก ก็ปั้นแบบนี้นะ แล้วก็กดลง แค่นี้นะคะ จิ้มลงไปเลย นี่ไปได้สูตรบ้านเพื่อนมานะคะ ก็เขาทำต่างกันนิดหน่อยนะคะ ก็คือประมาณนี้ ชอบตรงที่ว่าไม่มีแป้งนะคะ ไม่ต้องใช้แป้ง แล้วก็ไม่ต้องใช้น้ำมันอะไรนะคะ ไม่มีน้ำมัน ไม่มีแป้ง มีโปรตีนนะคะ แล้วก็ผัก โอเค นกได้5อันแล้ว นกจะมาใส่ในเครื่องแอร์ฟรายนะคะ ขอไปล้างมือกัน นกใช้ความร้อนนะคะ 150 องศานะคะ ประมาณ 150 นะ คุณนกไม่ชอบร้อนมาก โอเค ตั้งไว้ ลองประมาณแบบว่า ลองดูก่อนนะคะ ก็ประมาณสัก 7-8 นาทีนะคะ แล้วมาค่อยๆเปิดดูว่าเขาเหลืองหรือยังนะคะ โอเค เดี๋ยวกลับมาดูกัน นี่ประมาณ 7 นาทีแล้วนะคะ ปรากฏว่าไม่เหลืองนะคะ นกจะเพิ่มไฟนิดนึงนะ เป็นประมาณ 180 นะ โอเค ต่ออีก 5 นาทีนะคะ เดี๋ยวกลับมาดูกัน เริ่มเหลืองหน่อยๆนะคะ เห็นไหมคะ เดี๋ยวนกจะเทิร์นกลับด้านนิดนึงนะคะ คือเราไม่ใส่น้ำมันมันก็ นิ่มนะคะ กลับต้องค่อยๆกลับนะคะ เดี๋ยวมันจะเละ โอเค อีกฝั่งหนึ่งนะคะ นกก็จริงๆนกไม่ชอบให้เขาไหม้ นกก็จะปรับไฟลงให้เหลือประมาณ 160 ก็พอแล้ว นกไม่ชอบไฟเกรียม โอเค ก็ลองเช็คดูนะคะนกตั้งไว้10 นาที ลองเช็คดูนะคะ ว่าให้เขาเหลืองๆหน่อยก็ใช้ได้แล้วว่าทุกอย่างมันสุกหมดแล้ว โอเค เดี๋ยวกลับมาดูกันใหม่นะคะ โอเค อันนี้ก็ ประมาณนี้นะคะ ใช้ได้แล้วนะคะ ประมาณ10เทิร์นแล้วก็10 นาทีแต่มันเขาก็ยังนิ่มอย่างนี้นะคะ แต่ก็ทานได้แล้วนะคะ โอเค เดี๋ยวกลับมาดูกันใหม่ อาหารสุขภาพนะคะทำง่ายๆนะคะ เราทานกับสลัดหรือว่าผักลวกก็ได้นะคะ วันนี้นกก็ทานแค่นี้นะคะ แบบง่ายๆนะคะ ลองทำกันดูนะคะเพื่อนๆ เห็นไหมคะ เราชอบตอนที่ว่ามันไม่ใช้น้ำมันนะคะ แล้วก็ ไม่มีแป้งนะคะ ลองทำกันดูนะคะ ใครชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้นกนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอให้ทุกคนนะคะ สุขภาพแข็งแรงและมีความสุขกับทุกๆวันค่ะ วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ